เฮ็ดดีล่ะพี่นั่น
นี่ โอ้ยมองไม่เห็นนี่ มะเดื่อ นี่ทำ อะไรอ่ะ
เขียวหวานเดือ
เขียวหวานเนื้อผัดแห้งใส่มะเดื่อ มะเดื่อมันไม่ค่อยดีเพราะมีแมงหวี่เข้าไปอยู่ข้างใน นะครับ ทำเมี่ยงข่ากิน เมี่ยงข่ากินอีก ล้างน้ำหน่อย ไม่รู้นะว่าใส่ทำไมแต่ว่าเห็นก็ใส่ <laughs> เห็นคนใส่ก็ใส่บ้าง ไม่รู้เห็นว่าน่าจะกัดยางออกน่าจะ
พอเรา
น่าจะ
ล้างมะเดื่อด้วยน้ำเกลือแล้ว
เรารู้
เราก็เอามะเดื่อเนี่ยไปต้มน้ำครับ
ไม่รู้หรอก
ไปต้มให้มันนิ่มหน่อย นิ่มแค่ไหนก็คือไม่ให้เละอ่ะ คือเอานิ้ว พอจิกเอาเล็บพอจิกได้เนี่ย นุ่มๆนิดนึง
แกง
ก็โอเค
ปรุงรสอีกอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ปรุงรสก็คงจะพอดีเลย
อ๋อชูรสหน่อย เอามะเดื่อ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  โอ้ ไม่ได้แกงนะนี่ผัดนะเนี่ย
ก็ผัดแบบน้ำหน่อยคลุกข้าว
ว้าวแล้วครับจะจบแล้ว
พริก
พริกที่มือเลยนะโอ้ยมือแสบโอ้ยพริกยังมีน้อยอยู่เอ้ย ขี้เถ้าเป็นยาไม่เป็นไร
ใบมะกรูดล่ะ
อ้าวมันมาขูดอีก หืมหอม พอใส่โหระพาปุ๊บ มันใช่แล้ว
ใช่
พอ ถ้ามีกะทิราดหน้าหน่อยนะแจ๋วเลย ชิมหน่อย ต้องชิมนะเนี่ย ต้องชิมนะ น้ำมาผ่านเลย น้ำเนี่ยสุดยอด เขียวหวานผัดแห้ง มะเดื่อเขียวหวานผัดแห้งนะ
หอม เป็นยังไงรสมะเดื่อ ไม่ได้ถามรสเนื้อหมู เนื้อวัวนะ
ใครชอบกินมะเขือเปราะ แต่มะเขือเปราะอ่ะ มันจะนิ่มๆใช่ไหมอันนี้เป็นมะเขือเปราะที่แบบ
เหนียว
เนื้อมะเขือเปราะจะหนาหน่อย จินตนาการแล้วนะ แล้วมันจะเหนียวเหมือนมัน รสชาติอย่าง แล้วก็ตัวไส้มันอ่ะไส้ของมะเดื่อเนี่ยจะเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวอ่ะ อร่อยอ่ะกินกับเนื้อ ซึ่ง มันก็จะเหนียวๆหน่อยเคี้ยวโอ้โหอร่อยเลยแหละ
ธรรมชาติของเนื้อ วัว มันต้องมีมั่งใช่ไหม ไม่ใช่เนื้อตุ๋นน่ะนะ มันเป็นผัดเป็นแกงมันก็ต้องรสแบบนั้นน่ะ
มะเดื่ออร่อยมาก
อืม
หา